อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะแนะนำนะครับ เอฟ ซี นะครับ ที่คอมเมนต์ถามมานะครับ เลือกนะครับร่องมีดนะครับร่องมีด ร่องมีดกรีดยางนะครับ เลือกร่องมีดกรีดยาง ยังไงนะครับ อย่างไรนะครับให้ เข้ากับอายุอายุของยางนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความรู้จักนะครับกับ ร่องมีดก่อนนะครับร่องมีดนะครับ ร่องมีด ร่องมีดนะครับร่องมีด ร่องมีดเจ็ดสิบองศานะครับ จะ ความเอียงนะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ความเอียงจะอยู่ประมาณนี้นะครับมันจะเอียงอยู่นิดเดียวนะครับ แต่ถ้า ร่องหกสิบห้านะครับร่องหกสิบห้า ความเอียงนะครับจะเอียงเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ นิดเดียวนะครับ แต่ถ้าแปดสิบ แปดสิบจะตั้งเสมอตั้งฉากเลยนะครับ หูมีดนะครับ แล้วมันจะกรีดยากนะครับ ต้องเปลือกที่มีความหนาจริงๆนะครับ อายุยาง นะครับ ต้องยี่สิบปีขึ้นไปนะครับเปลือกจะต้องมีความหนานะครับ เกือบเกือบหนึ่งข้อนิ้วนะครับ ถึงจะกรีดแปดสิบองศาได้ ได้ดีนะครับ จะกรีดง่ายน้ำยางเราไม่ต้อง บังคับเยอะนะครับ ก็ หลักๆเลยนะครับ มีดมันจะมีอยู่องศานะครับ หกสิบองศานะครับตั้งแต่หกสิบองศาขึ้นไปนะครับหกสิบองศานะครับ เจ็ดสิบองศาเจ็ดสิบห้านะครับแปดสิบองศาแล้วก็ แปดสิบห้านะครับ มีองศาอยู่แค่นี้นะครับ ที่ บางท่านนะครับบอกว่ามีมีดร่องห้าสิบองศานะครับเก้าสิบองศาไม่มีนะครับ เพราะมันกรีดไม่ได้นะครับร่องมันแคบเกินแล้วร่องถ้าเก้าสิบองศาก็กว้างเกินนะครับกรีดยางก็เหมือนกับ เอามีดไป ปอกเปลือกนะครับไม่ใช่กรีดไม่ใช่กรีดเปลือกยางนะครับ อย่างนี้ก็ ดีนะครับที่คอมเมนต์ถามนะครับขอคลิปนี้เข้ามานะครับ ผมอยากแนะนำอย่างนี้นะครับ ยางนะครับ อย่าเลือกที่อายุนะครับ ของยางที่เราจะเลือก มีดกรีดยางนะครับ ให้กรีดน้ำยางได้ออกดีนะครับ แล้วหน้ายางสวยนะครับหน้ายางจะเสมอเรียบ นะครับ ผมจะแนะนำอย่างนี้นะครับ ยางเปิดปีแรกนะครับเปิดปีแรกเลยนะครับ ถ้าต้นเล็ก ต้นเล็ก นะครับ เนื้อเยื่อจะบางนะครับแล้วมันจะกรีดง่ายกรีดบาดง่าย นะครับ ก็ใช้ ร่องมีดแค่ หกสิบห้าองศานะครับ หกสิบห้าองศา อย่าใช้ร่องกว้างกว่านี้นะครับ เพราะว่า มีดเมื่อร่องมันกว้างความหูนะครับหูมีดมันเอียงเกินนะครับ องศามันเยอะเกิน มันจะวิ่งเข้าแกนไม้นะครับ เนี่ยยางเปลือกบางนะครับ ถ้าเราใช้หกสิบห้าองศานะครับ มันก็พอดีนะครับ ยางที่เปิดกรีดปีแรกนะครับก็ต้นก็จะประมาณนะครับสามจับนะครับสามจับ นิ้วกลางนะครับสามจับอย่างนี้นะครับ สามจับอย่างนี้ เนื้อเยื่อมันจะบางถ้าเรา เออเราอยากจะ ใช้ร่องเจ็ดสิบก็ได้นะครับ มันก็จะ กรีดยากนิดนึงนะครับต้องมีการปรับแต่งกันเยอะนะครับ ถ้าร่องเจ็ดสิบแต่ถ้าร่องหกสิบห้า ไม่ต้องแต่งเยอะนะครับ ท่านก็จะกรีด ได้ดีนะครับน้ำยางก็จะออกดี เพราะเรากรีดตรงท่อน้ำยางนะครับเราไม่ได้กรีดเปลือก ถ้าหูมีดนะครับมัน มันเอียงเกินนะครับ มันแปดสิบองศานะครับ รอยกรีดมันก็จะเอียงอย่างนี้นะครับเหมือนกับปอกเปลือกยางมาเลยนะครับรอยกรีด นะครับ แต่ถ้าเจ็ดสิบนะครับพอดี กับหกสิบห้านะครับ เปลือกบางเปลือกหนานะครับ ก็กรีดได้นะครับอายุยางไม่สำคัญนะครับ ในการเลือกองศา มีเพียงยาง <coughs> ยาง <coughs> ยางที่เปิดกรีดนะครับปีแรกเท่านั้นนะครับ ที่จะ ต้องหกสิบห้าองศาหรือหกสิบนะครับ เปลือกบางจริงๆนะครับก็ใช้หกสิบองศาแต่ถ้าเปลือก นะครับประมาณ ปกตินะครับ ไม่บางจนเกินก็ ใช้ หกสิบห้านะครับ เอาหกสิบห้าตั้งเป็นหลักเลยนะครับ ในการเลือก ร่องมีดกรีดยางนะครับ เพราะว่ามันจะกรีดง่ายเราไม่ต้องออกแรงบังไม่ต้องบังคับเยอะนะครับเวลากระตุก เวลาจิกหน้ายางนะครับ แมคโครตัวนี้เป็นร่องเจ็ดสิบนะครับผมปรับ แต่งจน ให้มันใกล้เคียงกับ ร่องหกสิบห้านะครับ เนี่ยมันถึงได้กรีดง่ายนะครับ การจิกมันก็จะจิกกระตุกง่าย แล้ว สิ่งสำคัญนะครับ ก็ มันจะกรีด ไม่บากไม่เข้าเกณฑ์นะครับ น้ำยางก็ออกดี หน้ายางก็จะสวยเรียบ ก็ เราต้อง ถ้าเรา เราต้องต้องดูจาก <coughs> หน้างานจริงๆนะครับ อย่าไปตามเขาว่านะครับ หรือตาม ที่เขาวิชาการกันนะครับ อย่างโน้นอย่างนี้นะครับ เราดูหน้างานของเรานะครับต้นยางของเราขนาด นะครับต้นนี้ก็ขนาดนะครับเปิดหน้าแรกนะครับยางหน้าแรก ต้นนี้หน้าที่สองนะครับ หน้าที่สองไม่ใช่หน้าแรกขออภัยนะครับ ผมก็ กรีดร่องเจ็ดสิบนะครับตัวนี้แมคโครตัวนี้ต้อง ที่ร้านไม่มีนะครับผมก็ได้มาร่องเจ็ดสิบนะครับวันนั้นก็มาปรับแต่ง นะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาร่องหกสิบนะครับมากรีดเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ในคลิปต่อในคลิปต่อไปนะครับแต่ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ ผมต้องไปเอามีดมาก่อนนะครับ เนี่ยเปิดยางเปิดหน้าแรกนะครับยางเปิดหน้าแรก หน้ายางนะครับก็ จะ เนื้อเยื่อนะครับเนื้อเยื่อจะบางนะครับ ถ้าเราใช้หกสิบห้าองศานะครับ มันจะกินเปลือกนะครับมันจะไม่วิ่งเข้าแกนนะครับ มันจะกินเดือยมีดมันจะพอดีกับท่อน้ำยางนะครับ ตัวนี้มันเป็นร่องเจ็ดสิบแล้วผมต้องแต่งนะครับทางด้าน ใบมีดนะครับ หูมีดทางด้านในนะครับ ให้เอียง slope เยอะเลยนะครับ เพื่อ ลด นะครับเดือย ให้เข้ามาอยู่ตรงข้างร่องตรงกลางร่องนะครับ ให้มากที่สุดเพื่อที่จะไม่ให้ เดือยวิ่งเข้าแกนนะครับ เนี่ยเวลาผมกรีดนะครับมันจะเบียดหน้ายางมาอย่างนี้นะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยมันจะเบียด หน้ายางมาอย่างนี้นะครับมันจะไม่วิ่งเข้าแกนเลยนะครับ แล้ว ทางด้าน หูมีดนะครับทางด้านนอกใบมีดทางด้านนอกเนี่ยนะครับ ตรงข้างข้างเดือยนะครับตรงข้างเดือยตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ เนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันมันกินแค่นี้เองนะครับ แล้วไป ใช้มีดร่องกว้างเกินมันก็กรีดบาดนะครับ เนี่ยเดือยมีดจะกินอยู่ตรงที่ท่อน้ำยางนะครับ นี่นะครับ ท่อน้ำยาง ที่อยู่ชิดเนื้อเยื่อเจริญนะครับ เนี่ยนะครับ ก็กรีด นะครับนี่นี่นะครับ เดือยมีด เดือยมีดจะเล็กนะครับ เนี่ยน้ำยางน้ำยางจะออกเปลือกที่เปลือก นะครับเปลือกทรายชั้นนอกนะครับ แต่เปลือก เนี่ยเดือยมีดจะกินตรงที่ท่อน้ำยางเลยนะครับ เนี่ย ท่อน้ำยางชั้นนอกกับชั้นในนะครับชั้นในก็คือที่ชิดเนื้อเยื่อเจริญฝั่งที่ผม ชี้อยู่นะครับเนี่ยนะครับ เดือยมีดจะกินอย่างนี้เลยนะครับ ก็มาดูการกรีดนะครับ ตากล้องยก กล้องออกนิดนึงผมมอง ไม่ชัด มันบัง นะครับเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ มันจะวิ่งออกทางด้านนอกนะครับมันจะไม่วิ่งเข้า เข้าเกณฑ์นะครับ แต่ถ้าน้ำยางออกเร็วอย่างนี้เราต้องซอยให้เร็วนะครับวิธีแก้ไขต้องซอยให้เร็วอย่างเดียวนะครับ ถ้าน้ำยาง ออกไหลตามมีดมานะครับ ต้อง ซอยให้เร็วถ้าเราซอยไม่เร็วนะครับน้ำยางจะติดหน้ายางนะครับแล้ว หน้ายางไม่สวยแล้วก็มัน น้ำยางที่ออกมานะครับมันอาจจะ ไปอุดตันนะครับท่อน้ำยางนะครับ ปากของท่อน้ำยาง ก็ต้องกรีดให้เร็วอย่างเดียวนะครับ ผมก็อยากกรีด ให้ดูช้าๆนะครับแต่ว่าน้ำยางบางต้นมันไหลเร็วแล้วก็ มันกรีดยากนะครับ นี่นะครับ นี่เปลือกหนานะครับ จะใช้ร่อง ผมให้สูงสุดแค่เจ็ดสิบองศานะครับ สำหรับยางไม่ว่ายางอายุเท่าไหร่นะครับ สรุปเลยไม่ว่ายางอายุเท่าไหร่นะครับ ยางเปิดกรีดปีแรกใช้หกสิบห้านะครับ เอาตามมาตรฐานเลยนะครับ ตามประสบการณ์ของผมนะครับ ตามหน้างานจริงนะครับ ไม่ใช่ วิชาการจน ไม่รู้ว่าอันไหนดีไม่ดีนะครับกรีดยังไงไม่รู้ ครับผมให้ดูจากหน้างานจริงๆว่า นะครับตอนนี้หน้าที่สองนะครับก็ ใช้ หกสิบห้า เจ็ดสิบนะครับดูหน้ายางที่ใช้หกอ่าหกสิบห้านะครับเนี่ย มันจะกรีดง่ายนะครับมันจะไม่ค่อยบาดนะครับ มันไม่เหมือนกับร่อง ร่องอ่า เจ็ดสิบห้า แปดสิบนะครับ แปดสิบห้ามันเยอะเกินนะครับ มันจะกรีด บาดง่ายนะครับผมเคยลงคลิปไปแล้วนะครับที่ ยางที่กรีดกับ ร่องเจ็ดสิบนะครับหูไอ รอยกรีดจะเอียงนะครับจะเอียงเพราะว่า มีดมันตั้งตรงไม่ได้นะครับ เพราะว่าหูมีดมันกว้างเกินนะครับ พอจะกรีดชิด นะครับ ตั้งมีดให้ตรงก็ คมมีดด้านในก็วิ่งเข้าหาหน้ายางนะครับวิ่งเข้าเกณฑ์เดือยก็วิ่งเข้าเกณฑ์ มันบาดง่ายนะครับแล้วยางก็จะไม่ค่อยออก นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ขอคลิปนี้มานะครับ ก็ถ้าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาถามนะครับ อยากจะรู้เรื่องนะครับอะไรก็ คอมเมนต์นะครับมานะครับขอคลิปเข้ามาได้นะครับ ถ้าไม่ติดขัดอะไรผมก็จะรีบทำ คลิปให้ท่านได้ทราบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอพระเจ้านะครับ ประทานความสำเร็จนะครับในการฝึกกรีดยางของท่านนะครับ ให้ได้สมใจ อย่างที่ท่านปรารถนานะครับ ผมก็ขอลาทุกท่านนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ